เอาละครับทุกคนยินดีก็ต้อนรับเข้าสู่นี่เลยครับ การปลูกสวนของเรานั่นเองครับซึ่งก็นี่ก็คือคลิปที่ 2 แล้วนั่นเองนะครับ วันนี้เราก็จะมาปลูกสวนกันต่อดูว่าจะเป็นถึงไหนนะครับ หวังว่าก็จะได้เงินเยอะกว่าเดิมไปนะไปเริ่มกันเลยครับ เส้นทาง เผื่อจะรวยอีกหรือยาวไกลแล้วฮะนี่คือสตรอเบอรี่ของเราเนาะแล้วก็โอ้โห เก็บเลยแล้วกันนะหนึ่งเมล็ดพันธุ์ได้2แล้วก็ได้3เอ้ยได้2ได้3ดูได้4โอ้โหแล้วก็ยังโอ้โหอันนี้คือสตรอเบอรี่ นี่คือสามารถที่จะเติบโตได้หรือว่าเราต้องรอนะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่จุดขายกันดีกว่าครับผมนี่ครับคือจุดขายแต่ก่อนที่เราจะขายนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถ้าผมเก็บ เมล็ดไว้ตรงนี้2นะครับแล้วผม ถามนะฮะก็คือเดี๋ยว ผลที่ได้นะครับเดี๋ยวผมขอโชว์ผลก็คือ35กิโลนะ35กิโลไม่ใช่35กรัม350กรัมนั่นแหละโอเคนี่คือผลโอ้โห ผลเล็กเกินนี่ผลนี้ใหญ่เกิน มันก็มีขนาดแบบ ไล่ๆกันนะดูนั่นสิแล้วก็มาตรงอีเวนต์ตรงฟาร์มเดี๋ยวเราค่อยไปกันแล้วกันนะครับเรามาดูตรงนี้กันดีกว่า โอเคนั่นน่ะสิอ่ะเดี๋ยวเราลองถามพ่อค้าดูแล้วกันเขาจะตอบมา18 18เฮ้ยแต่ว่าโอเคแหละเราเสียไป50นะครับได้มาเมล็ดพันธุ์ได้มาเท่าไหร่ได้มาประมาณ3ผล4ผลนี่แหละจำไม่ได้แล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวลองขายทั้ง inventory ไปอันนี้คือหายหมดเกลี้ยงไปเนี่ย แล้วโอ้โหมันหายทั้งตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ก็ไม่ได้เก็บแล้วอันนี้บล็อกอะไรกล่องของเราโอ้โหหายหมดเลยเกลี้ยงมาได้มา200 206นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราเอาเมล็ดพันธุ์ไปเพื่อไปปลูกต่อแล้วกัน มี common นะครับ common แล้วก็มีไม่เป็นสมัน400แสดงว่าที่เราจะปลูกก็คือนี่เลยครับแครอทฮะจัดไปฮะมีเท่าไหร่ใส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 ่ไปเลยอันนี้คือฟาร์มโอ้โหหมดสต็อกเติมสต็อกมาแล้วโอ้เติมมาเรื่อยอ๋อผมจัดเพลินจนลืมว่าเราน่าจะใช้อย่างอื่นได้มากนะโอเคมาที่ฟาร์มของเราดีกว่าครับเราจะมาเริ่มปลูกกันแล้วนะนี่คือแครอทนะฮะแครอทโอ้แครอทแครอทโอ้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 นั่นแครอทมานั่นแหละมา อู้อู้อู้เปิดจนเต็มเลยครับตรงนี้คือปลูกเสร็จเรียบร้อยฮะอ๋อ คุ้มคุ้มคุ้มสตรอเบอรี่เก็บได้เรื่อยๆโอ้โหเก็บได้ถึง4แล้วก็ไปขายใหม่แต่ว่าแครอทนะฮะแครอทจะเป็นแบบเก็บแล้วเก็บเลยนะดูสิเราต้องซื้อมาปลูกใหม่นั่นแหละแต่ว่า ผลแบบโตเร็วมากอะเนี่ยผมเก็บได้ละโอเคดูดิแครอทเต็มไปหมดเลยโอ้โหผลใหญ่จังเลยนี่คือแครอทนี่คือแครอทอยากให้เธอได้กิน มาโอเคงั้นก็เดี๋ยวเราขายหมดเลยแล้วกันนะครับเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวอ่ะผลนี้ผลใหญ่มากเลยนะผลได้เท่าไหร่ โอ้โห38รู้สึกว่าเวลเราเริ่มแข็งแกร่งขึ้นแล้วเนี่ย ขายหมดเลยกันเราจะได้เป็นเงิน600แล้วเอาไปซื้ออะไรนะ non common วันนี้เราต้องนี่ละโอเคมาฮะแครอทไปแล้วสตรอเบอรี่ไปแล้วนะครับอันนี้คืออะไรเนี่ยบลูเบอรี่นะครับ400นั่นเองครับสต็อก3ไปจัดไป400แล้วที่เหลือขอเอาไปสตรอเบอรี่ฮะ สตรอเบอรี่เนี่ยคือดีตรงนี้อ่ะสตรอเบอรี่หมดเลยแล้วกันสตรอเบอรี่ดีตรงที่ว่าเราสามารถปลูกได้เรื่อยๆเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่เดี๋ยวเราทำเป็นสวนสตรอเบอรี่นะครับคุณผู้ชมดูทุกคนดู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 เดี๋ยวผมจะสตรอเบอรี่ฮะเอามาตรงนี้เอ้ผมอยากรู้ว่าไอ้มันเลงตรงนี้มันอ้าว ทำไมมันต้องมาฉี่ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวโอ้โห อ๋อชี้ตรงไหนออกตรงนั้นใช่ปะ ผมชี้ตรงนี้อ๋อมันตามที่ผมชี้ เอาหมดแล้วเหรอนึกว่ามีเยอะ <laughs> เดี๋ยวลิงใจนึกว่ามีเยอะอันนี้คือบลูเบอรี่ครับผมจัดอ้าวถ้าเราจัดอย่างนี้เราก็ไม่มีอะไรทำแล้วเดี๋ยวเพราะว่าผมได้ซิกแครอทมาเลยเดี๋ยวโอเค เฮ้ยแล้วสตรอเบอรี่จะเกิดแล้วเกิดจะเยอะมากเลยนะ เกิดได้เรื่อยๆครับมาดูว่ารอบนี้เราเก็บเงินได้ถึง200ไหม โอ้โหเสียไม่ถึงครับแต่ใครอยากรุ่นด่วนแบบปั๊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 บเลยครับก็คืออันแรกเลยฮะ แครอทครับปั๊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 บโอเคโอ้เหลือหนึ่งทำได้มาดูเอาหว่านแครอทไปฮะแครอทอันนี้บลูเบอรี่เอ๊ะทำไมมันเกิดข้ามไปอย่างนั้นโอเคเราไม่รู้ไงไปนี่เป็นแบบนี้เลยแล้วก็รอโตครับผมแป๊บเดียวครับเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเก็บเคียวครับพวกนี้ปุ๊บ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 อันนี้อะไรอ๋อ ฝนตกฝนตกโอ้โหไม่ต้องทำอะไรละไป sell มาดูปึ๊บเย้ อย่างเงี้ยละคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้เงินมาแล้ว229นะครับโอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้ารับรองสนุกเหมือนเดิมฮะมาเส้นทางของเราจะไปถึง300ไหมหรือว่าจะไปถึง 1,000 เลยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวรอดูเนี่ยผลผลิตกำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็เนี่ยสตรอเบอรี่เก็บได้เรื่อยๆแล้วก็โอ้โหยาวแน่นอนครับโอเคครับขอบคุณที่รับชมและติดตามครับแล้วเจอกันใหม่ครับ